ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกๆคน ตอนนี้ทุกๆคนอยู่กับผมช่องนคร แง๊ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแงะอะไรเราจะมาแคะอะไรกันอีกนะครับ เพื่อนๆนี่ให้ชมเรียกน้ำจิ้มน้ำย่อยก่อน ทุกๆคนเห็นหรือเปล่าว่าที่ผมถือนี่มันคืออะไร สิงห์ตะปบทรัพย์รุ่นวางศิลาฤกษ์ศิลา100 ปีวัดหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ มันมีความพิเศษอย่างไรนะครับกับ กล่องสี่เหลี่ยมอันน้อยๆอันนี้นะครับ มันอยู่ที่อะไร ผมบอกได้เลยนะครับเพื่อนๆข้างในนี้ กำลังเป็นกระแสที่นิยมมากเลยนะครับ เขาเรียกว่าสิงห์ตะปบทรัพย์รุ่นวางศิลาฤกษ์เนี่ย ถ้าเราเปิดไปปุ๊บเนี่ย แล้วเราเจอเป็นสิงห์ลงยาปุ๊บ คือคนคนนั้นนะครับจะโชคดีมาก เขาเรียกว่าเป็น กล่องรุ่นลุ้นเนื้อนะครับก็คือเป็นการลุ้นนะครับว่า เราจะได้อะไรในกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ยครับเห็นไหมซีลไว้อยู่เนี่ย ราคาไม่ต้องพูดถึงครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เพื่อนๆ FC ของผมได้ชมกันครับว่ามันเป็นรุ่นเป็นเนื้ออะไร ตอนนี้กระแสกำลังเป็นที่นิยมครับหลวงพ่อพัฒน์ใครจะมาหยุด กระแสหลวงพ่อพัฒน์ไม่ได้นะครับตอนนี้ เพราะว่าท่านได้มีประสบการณ์เหรียญของท่านนะครับมีประสบการณ์นะครับรถคว่ำที่เพชรบูรณ์ แล้วก็คนไม่เป็นอะไรนะครับรถพังทั้งคันเลยครับตอนแรกผมฟังนะผมก็ไม่ค่อยเชื่อนะแต่พอไปเห็นโอ้โหนี่มัน อะไรกันเนี่ยไม่รอยขีดข่วนก็ยังไม่มีเลยครับ เพื่อนๆคงจะลุ้นกันแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะแกะให้เพื่อนๆดูเลย บางคนอาจจะบอกว่ามึงพูดมากแล้ว ผมจะแกะให้เพื่อนๆดู ถ้าผมเปิดมาแล้วนะเพื่อนๆถ้าผมได้เนื้อลงยานะ โอ้โหมันจะเป็นอะไรที่เพอร์เฟกต์มากเลยแต่ผมก็ไม่รู้มันจะเนื้ออะไรนะ ทุกเพื่อนๆก็มารอลุ้นพร้อมผมเลย เอาละครับผม5 4 3 2 1เพื่อนๆมันเนื้ออะไรเนี่ย เฮ้ย ใช่ไหม โอ้โหทุกๆคน ถือว่าโชคดีครับ เพราะผมได้มากล่องเดียวครับผม นี่ ดูความสวยงามของเขาซะก่อน แม่ ได้เหรียญลงยามา
ได้เหรียญอะไรนะ
เหรียญลงยาสิงห์อ่ะ อย่างสวยเลย
สวยไหม
สีชมพูลงยาอย่างสวยเลย นี่ครับทุกคน
เรียกมันแพงหน่อย
นี่ผมได้มาครับนี่หูยโชคดีมากเลยครับและผมมีองค์เดียวนะครับ นี่
เปิดแล้วไง
เปิดแล้วแม่กำลังถ่ายอยู่ นี่ผมมีองค์เดียวครับ โอ้โหความสวยงามครับระดับแชมป์ ดูงานลงยานะครับ มีผมคิดว่าสิงห์ลงยาเนี่ยน่าจะเป็นทางวัดของหลวงพ่อพัฒน์นะครับทำเป็นที่แรกนะผมความคิดผมนะแต่ผมก็ไม่เคยเห็น สิงห์วัดไหนที่เขาทำแบบเป็นลงยานะครับดูความน่ารักของเขาครับถ้าผู้หญิงคล้องเนี่ยผมบอกได้เลยมันน่ารักมากเลย ใส่กุญแจเลี่ยมซะหน่อยนะโอ้โห ผมบอกได้เลยเก๋แบบไม่เหมือนใครอะเอาง่ายๆ แล้วยิ่งมาเปิดลุ้นเนื้ออย่างนี้นะไม่ใช่ว่าใครจะแบบจะไปเอาตังค์ไปจ่ายแล้วไปคุณจะไปเอาเนื้อนี้นะผมบอกได้เลยมันไม่มีครับ คุณต้องไปเช่าเสี่ยงดวงมาแล้วคุณก็ มาแกะเอาเองคุณได้เนื้ออันตอนคุณเสียเงินเป็นหลายๆบาทนะครับ คุณก็ เปิดออกมาเนี่ยเผื่อคุณก็ได้ประมาณ เนื้อทองเหลืองเนื้อปากก้าเนื้ออะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเนื้อลงยาแบบเนี้ยคุณต้องมาลุ้นเอาเองไม่ใช่ว่าทางวัดเขาทำมาแบบนี้นะครับ เขาไม่ได้ทำมาแบบนี้คือเขาทำมาเป็นเนื้อ อัปปาก้าทองเหลืองอะไรประมาณเนี้ยครับ เขาไม่ได้ทำเนื้อลงยามานะครับ นี่ที่คนเขาเล่นกันแบบนี้ครับเนี่ยมาเปิดกล่องลุ้นเอาครับ แล้วผมได้มันมา ถ้าใคร ชอบนะครับอยากได้บูชาจริงๆนะครับผมก็ติดต่อแอดไลน์เข้ามาครับ ผมก็มีอันเดียวนะถ้าผมมีเยอะผมก็จะ ให้ดูอีกครับผมมีอันเดียวครับเพราะว่าผมไม่มีทุนทรัพย์นะครับที่จะไปเช่ามาแบบเยอะๆนะครับ ถ้าใจตรงกันก็ผมก็ แบ่งให้ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอพูดเท่านี้แหละครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับผม